สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับผมเสี่ยบีรถไถซิ่งนะครับ เสี่ยบีพระใหม่รถไถซิ่งนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับผมจากหายหน้าหายตาไปนานนะพี่นะ เพิ่งจะได้มาไลฟ์นะพี่นะ วันนี้ผมก็มีรุ่น นี่นะครับ อันนี้เป็น นี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นเลื่อน สมณศักดิ์นะครับนี่นะครับ สมณศักดิ์ของพี่ป๋องสุพรรณนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นรายการรุ่นนะพี่นะในซีนเดิมนะครับแต่รายการรุ่นผมไม่มีนะพี่นะ นี่นะครับ ผมจะมาแบ่ง ปันตัวอย่างนะพี่นะนี่นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นรายการรุ่นในซีนเดิมนะพี่นะนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับอยู่ในซีนเดิมนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่นะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับหลวงพ่อพัดปุยกาโมนะครับวัดห้วยด้วนนะครับ ตำบลทานทหารนะครับผมอำเภอหนองบัวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับพ.ศ. 2564นะครับเป็นของน้าป๋องการันตีนะครับผมนี่นะครับกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเหรียญกันนะครับ นี่นะครับเหรียญก็จะเป็นมี2แบบนะพี่นะมีรูปไข่กับทรงเสมาครับอันนี้เป็นเนื้อซาตินนะพี่นะคมๆเลยครับดูนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นทรงเสมานะครับผม นี่นะครับ เหรียญจะคมนะครับชัดนะครับ กระนกนะครับ เม็ดไข่ปลานะพี่นะ หน้าหลวงพ่อนะครับคมชัดมากครับ นี่นะด้านหลังก็จะเป็นพัดยศนะพี่นะแล้วก็เขียนว่าเป็นรายการที่11นะพี่ นี่นะครับ นี่นะครับข้างหลังก็จะเขียนเป็นอายุยืนนะครับเหรียญเลื่อนสมศักดิ์นะครับ มีเลขโค้ดนะครับตรงนี้จะเป็นยันนะพี่นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะพี่นะ นี่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ นี่นะครับ เหรียญก็จะเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะครับคมชัดมากครับพี่ รุ่นนี้เป็นรุ่นทรงเสมานะพี่นะแล้วข้างหลังก็จะเป็นพัดยศนะครับนี่นะครับมีเม็ดไข่ปลาด้านบนนะพี่นะ นี่นะครับตัวอักขระ คมชัดมากครับพี่ นี่นะครับ วันนี้นะครับผมมีรายการแถมยกลังนะพี่นะ มีรายการแถมยกลังเลื่อนสมศักดิ์ครับในซีนเดิมที่ยังไม่ได้แกะนะครับถ้าใครสนใจนะครับทักไลน์มาได้เลยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับผม เป็นรายการแถมยกลังนะครับมี4เหรียญนะพี่นะ มี4เหรียญนะครับในกล่องนะครับอยู่ในซีนเดิมยังไม่ได้แกะนะพี่นะ นี่นะครับมีอยู่4มีอยู่3กล่องนะพี่นะนี่นะครับ แล้วก็มีเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าหน้ากากผิวรุ้งนะพี่นะนี่นะครับ มีเป็นคู่นะพี่ มีเป็นคู่นะครับ เอาแขนของผมไปไหน นี่นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับสองพิมพ์นะพี่นะ อันนี้เป็นรูปพิมพ์ทรงไข่นะครับ นี่นะครับเหรียญทรงรูปไข่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับ ผมปล่อยเป็นคู่นะพี่นะ ถ้าสนใจบูชานะพี่นะ คู่นี้นะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะพี่นะ สอบถามได้ครับผม เป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากาก ทองทิพย์ผิวรุ้งนะพี่นะนี่นะครับ เหรียญทรงเสมากับเหรียญรูปไข่นะพี่นะ หนึ่งคู่นะพี่ แล้วคู่ต่อไปนะครับ เป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะพี่นะ เป็นเนื้อปีกเครื่องบินหน้ากากทองทิพย์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับ ทักไลน์สอบถามราคาได้นะพี่นะ มีเป็นคู่นะพี่นะ ราคาแบ่งปันนะพี่ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคู่นะพี่ นี่นะครับ ถ้าใครอยากเก็บสะสมหรือยังไม่ได้เก็บนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อทอง ขอโทษทีครับพี่ เป็นเนื้อทองทิพย์ผิวรุ้งนะพี่นะ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ผิวรุ้งนะครับ นี่นะครับ สนใจ ทักไลน์สอบถามราคาได้นะพี่นะ นี่นะครับ เนื้อทองทิพย์ผิวรุ้งมีสองคู่นะพี่นะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับแอด ไลน์หรือเบอร์โทรนะครับโทรสอบถามได้ครับ ด้านล่างนะพี่นะ พี่นี่นะครับ สมนาคุณยกลังนะพี่มีอยู่3ชุดนะครับ นี่นะครับ3ชุดครับ สนใจสอบถามได้นะครับผม ผมขอขอบคุณพี่ๆที่ติดตามนะครับผมจากหายหน้าหายตาไปนานนะพี่ไม่ลงคลิป ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้ผมนะครับผม ผมขอขอบคุณครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ